สวัสดีครับ พบกับผม นายบ้านนอกครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปชม ผักสวนครัวที่บ้านเราปลูกไว้นะครับ ว่าจะมีอะไรมั่ง เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูทีละอย่างนะครับ แล้วก็จะพาไปปลูกต้นไม้ ต้นที่ผมชอบที่สุดว่ามันสวยขนาดไหน ให้เพื่อนๆตามเข้าไปชมกันเลยนะครับ นี่ เพื่อนๆเห็นไหมมะนาวลูกใหญ่ดีไหม มะนาวผม ดู ลูกครับ พวงนี้ก็ใหญ่อยู่นะ เห็นไหม ลูกสิครับ แล้วดูความดกมันดูลูก เต็มต้นเลย ที่หล่น กินไม่ทันเลย ดู เห็นไหมครับ ดูลูกเลย ดกไหม เป็นมะนาวแป้นเนาะ ดกมาก ต้นใหญ่มาก นี่เพื่อนๆนี่เป็นพื้นที่หน้าบ้านนะ ที่มันมีอยู่แค่หน่อยเดียวแล้วเนาะแต่เราก็ปลูกมะนาวปลูกอะไรไว้กิน พริกมะเขือ แล้วแต่ มะละกอ มะละกอครับ ย้อนแสงเปล่า พริกเราก็มี ต้นเล็ก ต้นเล็กเราก็มีลูกนะ เพื่อนดู เป็นลูกไหม จะซูมให้ดูนะ เห็นไหม นี่ก็อีกต้นหนึ่งลูกนี้ต้นนี้ก็ ลูกดี จะไปดูว่ามีอะไรอีก เพื่อนพริกเราก็มี เห็นพริกไหม นี่ดู มะนาว ดูมะนาว จากหน้าบ้านนะมาหลังบ้าน ก็มีมะนาว เพื่อนๆดูหน่อไม้เราก็มีนะ เห็นปะ ดูหน่อ รอให้มันโตอีกหน่อยนะเดี๋ยวก็เอาไปกินได้นะ เห็นไหมครับ นุ่นก็พริกนะที่หัวนุ่นก็พริกนะปลูกไว้ ให้มาดูมะเขือช่อ เขือช่อเราก็มี เห็นปะ ตรงนี้เห็นลูกไหม ดูดิลูกเยอะอยู่นะ เห็นไหมครับ มันรวมแล้วมันดกอยู่นะ เห็นไหม อันนี้ก็เป็นผักที่เรา ปลูกไว้กินนะตะกอก็มีเนี่ยเห็นปะ นี่ก็มีมะละกอ นี่ละมุดเราก็มี ละมุดด้วย เห็นปะ ร้อนแสงหน่อยนะ ละมุด ออกลูกแล้ว เห็นปะ เห็นไหมครับ ต้นก็ไม่ใหญ่มากนะ นี่ มืด แข่งกับต้นกล้วยเลยเห็นไหม เห็นไหม ดูเม็ดนะครับ เห็นไหมเนี่ย นี่ก็มะนาว ปลูกไว้แต่ต้นนี้ยังไม่ออกนะ แล้วเดี๋ยวไปดู ต้นไม้ที่ว่าผมชอบ ที่ว่าผม เพาะไว้ปลูกไว้ ประมาณหนึ่งนะแต่ว่ามันไม่ได้เป็นพืชสวนครัวเนาะแต่ว่าเป็นไม้ประดับนะ เป็นไม้มงคลแต่ผมเพาะไว้ เยอะอยู่เหมือนกันเราไปดูความสวยงามเดี๋ยวไปดูวิธี การ แยกหน่อด้วยว่า ผมจะแยก แบบไหน มันถึงจะรอด มะพร้าวเราก็มีนะ นี่ ไปเลยครับเดี๋ยวไปแยกหน่อกันเลย นี่ เพื่อนๆมาดู อันนี้คือความชอบของผมนะ นี่ต้นไม้ชนิดนี้ ผมชอบมากเลย ดูความสวยงามของมัน สวยไหม ดูดูดู นี่ดูต้นนี้ เพื่อนดู โอ้โหนี่ นี่ครับ สวยไหม ต้นมันเขาก็จะไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับเขาก็จะแตกแขนง ขึ้นมาเรื่อยๆมันก็จะเป็นแฉกแบบนี้แหละครับ สวยมากครับ อันนี้ก็คือความชอบ ส่วนตัวเนาะเอามาถ่ายให้พี่น้องได้ดูเนี่ยผมแยกไว้เยอะเลยเนี่ย เห็นปะ ดูต้นเล็กเนี่ย กำลังสวยเลยครับ นี่ ต้นที่เราแยกไว้นะ ก็กำลังจะสวย เดี๋ยวรอให้เขาโตเต็มที่ก็สวย นี่ก็มีอีก พอดีกระถางนี้ลูกมะพร้าวตกใส่แตกหักไปเลยนี่ เขากำลังมีหนอเดี๋ยวรอให้หนอเขาโตอีกหน่อยก็ จะทำการแยก แต่วันนี้เดี๋ยวจะมาแยกหนอนี้ครับ นี่ ทุกคนนี่หนอนี้ นี่ เดี๋ยวผมจะแยกหนอนี้ เดี๋ยวเรามาดู วิธีการแยก กันเลยนะ ว่าเราจะแยกมันแบบไหนมันถึงจะไม่ตาย นี่เพื่อนๆเราก็ทำการแยกต้นไม้ นอหรือว่านอของมันออกมาแล้ว แล้วทีนี้เราจะเอามาปลูกยังไงให้มันรอด <coughs> แยกออกมามันก็จะเป็นลักษณะนี้นะเหมือนกับเอาออกมาอีกต้นหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูวิธีการปลูก นี่ครับ เราเอาดินใส่ไปเลย ก็เอาดินใส่ไว้ประมาณนี้ ส่วนรากยาวๆนี่เราทำการม้วนมันไว้เลยนะ ม้วนมันเลยแล้วก็นั่นดินลงไป ใส่นอให้กึ่งกลางกระถางเนาะ แล้วก็อัดดินให้แน่น แล้วก็เติมดิน นี่ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะ เราจะยังไม่ต้องรดน้ำเนาะเราจะปล่อยมันไว้เพราะว่าดินเรามีความชื้นอยู่ เราก็จะปล่อยมันไว้แบบนี้ อันนี้ก็เสร็จแล้วครับนี่คือ การแยกหน่อของต้น อะไรวะงาช้างมงคล ต้นไม้ที่ผมชอบที่สุดเลยครับต้นนี้ สวยงามมากดู ความสวยอีกทีหนึ่ง เห็นไหมเพื่อนๆ ดูสิครับว่ามันสวยขนาดไหน ครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องฝากไว้เท่านี้นะครับก็ยังไงก็ฝากไลค์ ฝากติดตาม ฝากกดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆท่านไหนชอบก็อย่าลืมนะครับก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ